เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราจะเดินไปหา หาบาร์ oyster bar นะคะ อยากกินหอยค่ะ เดี๋ยวจะพาต้องพาเดินไปอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ก็เลยเดินออกมานอกนอกโรงแรมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นถนนค่ะ เออ เบอรี่ก็ จุดนี้ก็จะเป็นโรงแรมใหญ่ๆของเอ่อทาโฮนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Hard Rock Harvey แล้วก็อะไรอีกนะ ฮาเร่ เบเล่ <laughs> หลายอย่างเหลือเกินค่ะ ตอนนี้เราจะไปกับที่ Gold Nugget ซึ่งซึ่งมีเอ่อบาร์หอยนางรมนะคะ จะไปดูว่าเขาเปิดไหมนะคะ ดูซิว่าจะเปิดให้กินหรือเปล่าอยากกินหอยนางรมค่ะ ช่วงนี้งานก่อสร้างเยอะมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวลดลงน้อยลงเหลือเกินค่ะ ดูในโรงแรมที่แล้ว ไม่เห็นมีคนเล่นคาสิโนเยอะเลยนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวถึงสักแป๊บหนึ่งจะถ่ายตรงหน้าบาร์ให้ดูนะคะ Golden Nugget Hotel Casino ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในข้างใน โอ้ เล่นเพลงเอลวิสด้วย ตอนนี้ก็ยังเห็นหิมะหรอมแหรมอยู่นะคะ ถ้าเห็นเยอะๆก็ต้องขึ้นไปบนภูเขานะคะ อ่า ไปกันเลย ไปเปิดประตูหน่อยสิคะคุณผู้ชาย <laughs> เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ แก่แล้วเนาะ อ่าโอเค ถึงแล้วเราจะเข้าไปในโรงแรม สีไปเจอก็เจอประตูสองชั้นก็บล็อก อันนี้แหละค่ะ ต้องเปิดอีกรอบ มาคราวนี้ก็คาสิโนเต็มเลยค่ะ มันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ เดี๋ยวหาไปดูนะ มันอยู่แถวๆนี้แหละบาร์น่ะ เออ ตรงนี้ป่ะ อ๋อไม่ใช่ อ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นบาร์เล็กๆนะคะ แต่ว่ามันมีหอยเยอะค่ะ ดูสิ น่าจะใช่นี้หรือเปล่าจำไม่ได้ครั้งที่แล้วมาเนี่ย โอ้ เห็นคนนั่งๆเห็นไหมคะ นี่แหละจ้า นี่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ไง this one yeah
You want to try?
yeah I want to try yeah
I think we have to get in line.
เพราะว่า yeah not too many เข้าไปเลยค่ะ ตอนที่ยุ่งๆวันไหนยุ่งๆนะคะ คน คนแบบว่า คนแบบว่าต่อคิวกันยาว แต่วันนี้ not too busy ก็ดีค่ะ ไม่ไม่คนไม่เยอะเท่าไหร่ ไปต่อคิวกันหน่อย ค่ะ เป็นบาร์เล็กๆนะคะ แต่ต้องรอคิวค่ะ เขาบอกว่าให้รอก่อน วันนี้ไม่ยุ่งไม่ busy no busy เลย today นะคะ แต่ปกตินี่แถวยาวค่ะ แต่เป็นบาร์เล็กๆนะคะ มีที่นั่งจำกัดค่ะ แต่เรามาที่นี่เพราะว่ามีหอยนางรมค่ะ แล้วก็ค่อนข้างถูกด้วยค่ะ โหลหนึ่งสามสิบแปดเหรียญค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ มันเป็นบาร์เล็กๆนะคะ แล้วก็น้องเขาก็เขาก็ cook ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มี sink แล้วตรงนั้นก็จะเป็น the เป็นบาร์นะคะ ข้างหลังค่ะ สงสัยไปแกะหอยที่โน่นนะคะนะ ตรงนี้เขาก็จะบางสิ่งบางอย่างก็ทำกันตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มีมีครัวข้างหลังด้วยนะคะ เออ ก็ก็แปลกดีแต่วันที่เขายุ่งเขาก็ยุ่งนะ ช่วง season ไหนที่เขา busy ก็ so busy but วันนี้ไม่ค่อยยุ่งนะคะ เดี๋ยวจะสั่งหอยมาสักโหลหนึ่งค่ะ ไอ้สักเมนูนะคะ
Just want to drink it all.
จะเอาไว้นี่จะสั่งค็อกเทลสิบสี่นะคะ มาการิต้า regular price แล้วก็ อุ๊บ be careful.
Careful.
Yes, you careful, not me. อันนี้นะคะ Actually, I want to try the steam mussel too. มาแล้วค่ะเครื่องดื่ม
How is it?
สิบสี่เหรียญแปดเหรียญ Cheers. อืมอ่ะอร่อยมากเลยค่ะโอ้ยทำอร่อยอ่ะทำอร่อยกว่าเราอีกอ่ะอู้ It's make good.
Not, it's our.
On my day.
You give me two.
<laughs> Our day. Oh, I can say I'm rich.
Good to be rich.
<laughs> Good to be rich. <laughs> It's so funny. <laughs> มาทุกทีก็มีความสุขทุกทีค่ะนะคะ ก็กินข้าวเสร็จกินหอยนางรมเสร็จแล้ว บางทีเราก็มาปีละสองสามหนนะคะ แต่มาทุกทีก็มีความสุขทุกทีค่ะ ดูวิวไปนะคะก็คือ นะ เดี๋ยวเดินกลับ hotel กันค่ะ เดินมาเรื่อยๆ ถึงแล้วค่ะ โรงแรมของพวกเราวันนี้พักที่ฮาเว่นะคะ จริงๆแล้ว <laughs> จริงๆแล้วจะบอกว่าเรา <laughs> เราจัดพิธีแต่งงานที่โรงแรมนี้ค่ะ ก็เลยกลับมาเพื่อเอ่อนะเยี่ยมเยียนมาเยี่ยมเยียนปีละครั้งสองครั้งก็จะมามาพักที่โรงแรมที่ตัวเองแต่งงานนะคะขำดีก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เพราะทาโฮมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะ หน้าร้อนเราก็ไปเล่นน้ำกัน หน้าหนาวก็เล่นสกีนะคะ <sighs> ปะเข้าไปแล้ว hotel อุ้ยหลายชั้นเหลือเกิน เอาเปิดสิคะ โอ้หนาวค่ะข้างนอกหนาว โอเค ไปแล้ว อันนี้เราก็จะเดินขึ้นกระไดไปนะคะ อันนี้เป็นชั้นล่างค่ะ ก็จะมีคาสิโนเหมือนเดิมค่ะ มี machine ให้เล่น โอ้ให้เล่น ให้เสียตังค์นะคะ ก็หยอดเงินไปนะคะ กดกดกด กดแป๊บเดียวก็หมดไปยี่สิบสามสิบเหรียญแล้วค่ะ สมัยที่เอ่อยุ่งยุ่งนะคะ บาร์ตรงนี้แบบยุ่งมากนะคะ แต่วันนี้แบบคน แต่วันนี้คนน้อยมากเลยค่ะ น้อยมากค่ะ ดูสิ ปกติคนโดนหน้าหนาวหนาวร้อนๆเนี่ย คนโดนพลุกพล่านนะคะแฟนบอกว่าไปหาอะไรดื่มกันดีไหม
How about just a drink to go?
ฮะ
To bring up to the room?
You can?
Yeah. Uh,
Uh, why not? Up to you. Okay.
<laughs> พักแป๊บนะคะ คือเมื่อกี้ไปกินหอยนางรมมาแล้วพอดีเอ่อตอนนี้มาถึงเอ่อโรงแรมของพวกเราแล้วนะคะ ก็จะมานั่งนั่งชิลค่ะนั่งนั่งเอ่อก่อนที่จะขึ้นไปโรงแรมเราก็จองร้านอาหารข้างบนนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น เอ่อบาร์ ที่มานั่งดื่มแล้วก็เล่นเล่นเล่นการพนันด้วยได้ด้วยค่ะ ก็คือกดเล่นคาสิโนนะคะ พวกเรา เป็นคนที่ไม่เล่นนะคะ
Having a drink at the mountain bar.
ไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นค่ะ คือเล่นแล้วก็ไม่ได้ก็คือไม่ไม่เล่นค่ะ แต่มาเพื่อ สนุกสนานค่ะ ท่องเที่ยวแล้วก็เอ่อกินอาหารร้านที่มีชื่อเสียงแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เอ่อ enjoy เครื่องดื่มของพวกเราค่ะ วันนี้คนเงียบเหงานะคะ ในคาสิโนที่เอ่อ ไม่ค่อย it's not too busy นะ
Really enjoyed the oyster bar.
คะ
I want to go back.
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ นั่งพักกันก่อนนะ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบน ที่เรานั่งอยู่นี่ค่ะก็เป็นเอ่อ บาร์นะคะที่ที่เอ่อจะมี ใกล้ เขาเรียกอะไรอะชั้นล่างนะคะที่เป็นคาสิโนนะคะ คนมานั่งตรงนี้แล้วก็เขาจะมีบาร์นะคะ บาร์ตรงนี้ก็คือเอ่อที่เราเคยมานั่งคือ Mountain อืม Mountain Bar เนี่ยค่ะเขาถ้าเราไปนั่งกินตรงนั้นนะคะ เรานั่งที่เคาน์เตอร์เขาก็จะมีเหมือนหน้าจอนะคะให้ให้เรากดเล่นเล่นคาสิโนนะเล่นเกมอะค่ะ เสียตังค์ไปด้วยได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะวันอาทิตย์
ทิตย์แท้ๆคนก็ยังไม่เยอะค่ะวันนี้มาค่ะขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ วันนี้จองเตียงคู่นะ ห้องน้ำก็กว้างดีค่ะ ดูสิกว้างขวางเชียวแต่อีกอย่างที่เราไม่ชอบคือเอ่อเขามีที่ชงกาแฟในห้องน้ำค่ะ แปลกดีมากเลย ส่วนห้องอาบน้ำก็คือเป็นเอ่อ shower over tub นะคะ พวกเราจะไม่ชอบจองอ่างอาบน้ำค่ะ เพราะว่ามันเราไม่ได้นอนแช่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่จองเพราะว่านอนโรงแรมนี่เราจะไม่อาบน้ำในอ่างนะคะเพราะคนมันใช้เยอะเนาะก็ต้องเอ่อรู้สึกไม่ดีนะคะ โรงแรมเราก็จะจองประมาณชั้นสูงสุดก็ประมาณชั้นแปดค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนกลัวความสูงค่ะ ไม่ชอบอยู่ที่สูง คือเป็นคนคิดมากแล้วนะ กลัวเรื่องแผ่นดินไหว กลัวเรื่องไฟไหม้อะไรทำนองเนี้ยค่ะ วิวก็สวยเลยทีเดียวค่ะ การที่เราจองห้องเตียงคู่นะคะสำหรับคนมีคู่ที่มีแฟนนอนกรนเสียงดังก็จะเข้าใจดีนะคะ เวลาเราไปเที่ยวอ่ะ เราจะจองห้องเตียงคู่ทุกครั้งค่ะ จะได้พักผ่อนเต็มที่ แม้แต่ที่บ้านเองก็เหมือนกัน เวลาแฟนนอนกรนเนี่ยเราก็เนี่ยเขี่ยให้ไปออกนอนอีกห้องหนึ่งเลยค่ะนะคะ วิวสวยงามค่ะข้างนอก หิมะไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มันใกล้จะหมดหน้าหิมะแล้วนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝาก เอ่อรบกวนติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะเอาภาพวิวสวยๆมาฝากก่อนจากไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ